สวัสดีค่ะ มาเย็บผ้าวน การเย็บผ้าวนก็อันไม่ยากหรอกจ้ะ ถ้าผ้าชิ้นใหญ่ก็ยิ่งง่ายนะเนาะ เย็บผ้านี่ต้องเป็นคนชอบเนาะค่ะ คนมักเนาะ คนมักเย็บผ้าเนาะ แต่เย็บอย่างเดียวก็ไม่ได้เด้ ต้องมานั่งเรียงก่อน ต้องมานั่งเรียงผ้าก่อน จั่งสิได้เอามาเย็บคือจั่งซี้ มาเรียงผ้า มาคัดแยกผ้า ถามว่าผ้าวนเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ผ้าวนก็เอาไปใช้เช็ดน้ำมันเครื่อง เอาไปใช้ อั่น ในอุตสาหกรรมเนาะค่ะ เป็นผ้าเช็ดมือ เป็นผ้าขี้ริ้วนี่ล่ะจ้ะ แต่ส่วนมากเอาไปเช็ดน้ำมันเครื่องเนาะ เอาไปเช็ดน้ำมันเครื่องอยู่ในโรงงาน ในอุตสาหกรรมทั่วไป เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะจ๊ะ ได้ผ้ามาเราก็บ่ต้องคว่ำผ้าก็ได้จ้ะ สิคว่ำก็ได้สิบ่คว่ำก็ได้ เราก็เบิ่งเนื้อผ้ามันเนาะ ว่าเนื้อผ้าของเราหั้นเป็นผ้ายืดบ่ ถ้าเป็นผ้ายืด ข้างบนนี่ยืดบ่หลาย ข้างล่างยืดหลาย เราเอาตัวยืดหลายไว้ข้างล่างเนาะค่ะ การเย็บผ้าวนก็เป็นความชอบแหล้วเนาะค่ะเนาะ เป็น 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 อั่น ความมักความชอบของ ของ อั่น ส่วนตัวนี่ล่ะเนาะว่าเย็บผ้าเป็นเราก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้นะ เราก็พอเฮ็ดได้ แต่ว่าข้อยก็เย็บบ่ได้เป็นดอก มาเรียนเอา เย็บตรงเป็นอย่างเดียว เย็บก็บ่ได้ยากดอกจ้า แค่เราว่าเขา เราเข้าใจนำงานเนาะ แต่คันเราบ่เข้าใจนี่ เราก็คือ อั่น จะว่าจั่งใดล่ะเนาะ เราก็เข้าใจนำงานก่อนนี่ล่ะค่ะว่าความเย็บยากเย็บง่ายของเรานี่เนาะ ว่าหน้าผ้าชิ้นล่างนี่มันบ่ยืด แต่ชิ้นบนมันยืดคือจั่งซี้ เราเอามาเย็บ มันก็สิย่นมันก็สิบ่งามนั่นล่ะเนาะ แต่ถ้าเราเอา อั่น ผ้ายืดหลายไว้ข้างล่าง ผ้ายืดบ่หลายไว้ข้างบน เนื้อผ้าก็สิต่างกันเด้อค่ะเนาะ คอตตอนอยู่แต่ว่ายืดหลายยืดน้อยจั่งซี้นะ เราก็เข้าใจในในในหน้าผ้าก่อนหั้นน่ะเนาะ มันจั่งสิ เวลาเราเย็บผ้าออกมาก็จั่งบ่ บ่ บ่ บ่ยากหั้นน่ะจ้ะ ก็จั่งเย็บง่าย ถ้าเย็บยากแล้วแต่คนก็สิท้อเดะจ้ะ เรียงยากเข้าใจในการเรียงผ้า ก็คำว่าเศษผ้าเนาะค่ะเนาะ เป็นผ้าขี้ริ้วเนาะ คำว่าเศษผ้า เราก็เอาผ้า เราก็เอาเศษผ้านี่ล่ะค่ะมานั่งเรียงนั่งต่อต่อต่อใส่กัน ด้วยความพยายามอดทนเอาเนาะ ต้นทุนชีวิตคนเรามันบ่คือกันดอกพี่น้อง แสวงหาเอาจั่งสิอยู่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นงานเศษผ้าเนาะ งานที่ว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดจั่งซี้นะ บางคนเขาเจ้าก็ว่ามันเป็นงานได้น้อยเนาะ บางคนก็ว่าได้ค่าตอบแทนบ่หลาย นี่ก็แล้วแต่บางคนเนาะจ้ะ ขออนุญาตเปลี่ยนด้ายก่อนเนาะ ด้ายเบิดพี่น้อง มาเปลี่ยนด้ายแล้วล่ะ บางคนเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดดอก เขาเจ้าว่ามันได้ค่าตอบแทนน้อยเนาะ แต่ถ้าว่าค่าตอบแทนมันน้อยอยู่ แต่ว่าคันเราบ่เฮ็ดเราก็แฮ่งบ่ได้เนาะ สำหรับแม่บ้านอย่างเราก็ ก็พอ ก็พอไปพอมาอยู่ดอกจ้า ให้เฮ็ดให้เรามีคุณค่าขึ้นมาเนาะพี่น้อง แม่บ้านเราไปเฮ็ดงานข้างนอกบ่ได้ เราไปบ่มีไผเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเราจั่งซี้นะ เราอยู่บ้านเราก็เย็บไปเฮ็ดไป ถึงมันสิได้บ่หลาย คือเราไปเฮ็ดงานประจำ มันก็เป็น มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง ได้บ่หลายก็ช่าง ขอแต่ว่าได้เนาะ เราก็จะเฮ็ดสู้ไปนี่แหละจ้ะ เพราะว่างานเรางานเราเฮ็ดอยู่บ้านเนาะเราออกไปเฮ็ดอยู่ข้างนอกบ่ได้ บ่มีไผเบิ่งลูกเบิ่งเต้าในผ้าชิ้นเล็กๆน้อยๆข้อยก็เอามาต่อมานั่งเรียงมันก็เสียเวลาเรียงแหน่จ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตั้งว่าหกชิ้นพู้น ก็เสียเวลาเรียงแหน่เนาะ แต่ว่า เราก็ เรียงออกมาได้หั้นนะ ถึงสิเป็น งานที่ว่ามันช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเราก็เฮ็ดได้หั้นนะ ถ้าเราเฮ็ดชำนาญแล้วเราก็เก่งเองพี่น้อง คนเรามันบ่ได้เก่งมาแต่เกิดดอกจ้ะเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยแล้วเราก็เก่งเอง เวลาเราเย็บสวนขึ้นจั่งซี้เราก็ยกตีนผีผ้าวนนะจ๊ะ เวลาเราเย็บสวนขึ้นแบบนี้เนี่ย เราก็ อัน อิหยังล่ะบัดนี้เราก็ยกตีนผีผ้าวนแล้วก็กดผ้าลงนะจ๊ะ กดผ้าสองข้างลงเนาะผ้าเราจะได้ไม่พับดิจ้ะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่เป็นไรแต่ว่า รวมๆแล้วก็ออกมาสวยนะจ๊ะ การเย็บผ้าคือเป็นคือความชอบนะจ๊ะหนูชอบเย็บผ้าเนาะ ชอบเย็บผ้าจ้ะ ชอบเย็บอย่างเดียวไม่ได้เนาะต้องเรียงเป็นเรียงต้องเข้าใจในหน้าผ้าตอนที่เราเรียงผ้าอีกนะจ๊ะ ถ้าเราไม่เข้าใจในตอนที่เราเรียงผ้า เราก็จะไม่ได้งานนะจ๊ะ เอาสีสวยมาให้เบิ่งมื้อนี้ ผ้าชิ้นน้อยๆจั่งซี้มันบ่ถึงกันเราก็ใส่สองแผ่นจ้ะ เวลาถึงข้อต่อแบบนี้เนาะอันคนละคนละชิ้นจั่งถึงตอนที่เรา ต่อกันจั่งซี้เราก็กดผ้าลงจ้ะ เออเรากดผ้าลงผ้าเราก็งามพี่น้อง ผ้าชิ้นเล็กๆเองเดะเนี่ยชิ้นน้อยๆแต่ว่าก็เย็บออกมางาม มันเสียเวลาตอนเรานั่งเรียงนะจ๊ะ สำหรับบางคนว่าผ้าวนคืออิหยังเนาะเอาไปทำอะไรนะ เอาไปเช็ดน้ำมันเครื่องน่ะจ้ะพี่น้องเอาไปเช็ดน้ำมันเครื่องส่วนใหญ่เนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผ้าชิ้นบ่ได้ใหญ่เด้อจ้าแต่ว่าก็เย็บออกมาได้ก็สิเสียเวลาตอนที่เราเรียงนั่นล่ะจ้ะแหน่ ถ้าเราบ่ ถ้าเราบ่บ่บ่เสียเวลาตอนเรียงคันเราได้มีผ้าชิ้นใหญ่น่ะนะมันก็จะดีต่องานเราน่ะจ้ะมันก็ไวเนาะ ตัวเย็บแล้วก็ตัวชิ้นใหญ่ก็มีจ้ะนี่เด้ตัวชิ้นใหญ่ แต่บ่ค่อยได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกจ้าผ้าชิ้นใหญ่ๆน่ะเพราะว่าเย็บเฮ็ดง่ายเนาะเรียงก็ง่ายเย็บก็ง่ายก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งผ้าชิ้นใหญ่ก็มีจ้า มีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเด้พี่น้อง เบิ่งสิมาเรียงให้เบิ่งงามๆบัดนี้ ก็มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้ก็มีก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าง่ายเนาะง่ายก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งซี้นะคะ เต็มกำ กำมือน้อยน้อยหนึ่งก็เต็มกำประมาณสิบห้าผืนขึ้น สิบสี่สิบห้าผืนขึ้นจ้ะ ผ้าชิ้นใหญ่ก็มีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งผ้าชิ้นใหญ่เฮ็ดง่ายเนาะบางคนบ่ได้แม่นสิได้มีผ้าชิ้นใหญ่จั่งซี้นะค่ะ ได้ผ้าชิ้นน้อยมีผ้าชิ้นน้อยก็เอามานั่งเรียงก็เสียเวลาตอนเราเรียงแต่ว่ามันก็เป็นงานใจเย็นหั้นแหละข้อยว่านะเนาะ ใจเย็นใจมักอะค่ะ ผลงานก็จั่งสิได้ออกมา งามงามให้ ผู้ใช้ให้เนาะผู้ที่ใช้หั้น อยากใช้หั้นเนาะค่ะเนาะว่าโอ๊ยงานฝีมือประณีต เนาะ มาประดิษฐ์ประดอยเฮ็ดเอาจั่งซี้นะ อืม เห็นเพิ่นเฮ็ดได้อย่าก็สะออนได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าคันเราอยากเฮ็ดตัวเราอยากเฮ็ดเองแหน่เราก็ต้องลงมือศึกษาเรียนรู้ไปเทื่อเล็กเทื่อละน้อยก่อนข้อยสิเฮ็ดได้จั่งซี้ข้อยก็บ่ได้แม่นว่าเฮ็ดโลดแล้วเป็นโลดเก่งโลดเดะจ้า เฮ็ดประจำ เฮ็ดจนว่า อั่น ชินแล้วนั่นนะเฮ็ดจนว่าเฮ็ดเฮ็ดจนว่ารู้หน้าผ้าเนาะ ทรงหน้าผ้าสิเฮ็ดแบบใดสิไปแบบใดจั่งซี้น่ะข้อยก็เฮ็ดฝึกฝนมาเหิงเติบเดะจ้ะบ่แม่นว่าเฮ็ด ปุ๊บเป็นโลดเดะ เฮ็ดมาโดนแล้วจ้า บ่แม่นว่า อั่น เห็นเฮ็ดเป็นจั่งซี้แล้วก็ว่าง่ายเป็นโลดจั่งซี้นะ มันบ่ได้ง่ายคือเราจั่งเราเห็นจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ยากเกินความสามารถของเราเนาะเรามักเราเฮ็ดไปนี่ล่ะจ้ะ สักมื้อเราก็สิเป็นคนเก่งบางท่านว่า อั่น ลงมือเฮ็ดครั้งแรก ถ้าเพิ่นเป็นโลดเพิ่นเก่งโลดจั่งซี้ก็ดีเนาะค่ะก็ดี เพราะว่าเรียนรู้ได้ไวเนาะ ในผ้าชิ้นน้อยน้อยจั่งซี้นะ เราสิมาเฮ็ดจั่งใด แล้วผ้าบ่แม่นสิได้มาชิ้นน้อยน้อยแบบนี้ก็มีเดะจ้ะ ก็มีอันซอกแซกจั่งซี้ เนี่ยคือเป็นจั่งซี้ก็มีเนี่ยสามเหลี่ยมจั่งซี้ แล้วบัดนี้ก็นี่ เนี่ยทรงนี้ก็บ่คือกัน แล้วเราสิหาผ้าแนวใดมาเฮ็ด เราสิหาผ้าทรงใดมาเฮ็ดกับผ้าทรงนี้เนาะ พี่น้อง เราก็ เราก็ต้องศึกษาอีกแหละ เพราะว่าผ้านี่มันเป็นผ้า เป็นผ้ารวมผ้าเศษ คำว่าผ้ารวมผ้าเศษเนาะพี่น้อง มันก็สิมีหลายทรงหลายแบบนั่นล่ะ บ่ได้คือกันเบิดเด้อจ้ะ ก็ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งว่า การที่เราสิเฮ็ดงานได้ประมาณนี้นะ เราก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเฮ็ดใหม่เราก็สิได้ช้าแหน่ ก็พยายามสู้ต่อไปเนาะค่ะ ก็พยายามทำความเข้าใจกับงานกับหน้าผ้า แล้วเราสิบ่เครียด แล้วเราสิ เราสิเป็นคนเก่งเดะพี่น้อง หนูว่าน่ะ คือจั่งหนูนี่ล่ะค่ะ เราก็เป็นคนอดทนแหน่ ความพยายามอดทนขยัน แล้วข้อยมักแหน่นั่นล่ะ ข้อยมักในการเย็บผ้า แต่ข้อยก็ขึ้นรูปอิหยังบ่เป็นดอกจ้า ก็เย็บผ้าไป ก็เย็บตรงอย่างเดียว แค่แต่ว่าเรามีเวลาเรียงผ้า เราเรียงผ้าได้ เราตัดผ้าได้ เราเลือกหน้าผ้าได้ เราก็สิได้งานออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ได้งาม ได้งานออกมาแบบว่าสวยงามจั่งซี้เนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เนี่ย ว่า อั่น เราสิเฮ็ดงานได้จั่งซี้นะ ก็ยากอยู่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมมาติดตามมาให้กำลังใจ ขอบคุณการติดตามทุกการติดตามเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ที่ที่ลงนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทั้งการติดตามทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์อะไรหนูก็อ่านนะคะ อ่านบางครั้งก็ ก็แบบไม่ได้ตอบในทันใดเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า แต่ก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณจากใจจริงเด้อจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ